ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่2ครับเบรกนี้ครับเรามีข่าวในวงการบันเทิงเนี่ยมาอัปเดตกันค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันนะครับเริ่มกันที่ข่าวแรกแล้วกันสำหรับหนุ่มหล่อขั้นเทพครับคุณโดมปกรณ์ลำ
อืม ค่ะ
หลังจากที่เราเคยนำเสนอกันไปแล้วว่าเขาออกมาบอกว่าตอนนี้กำลังหมู่ว่าห่างๆ
กับกระจัง
ถูกต้องครับล่าสุดครับมีสาวคนใหม่โผล่มาอีกหนึ่งคนครับ
ค่ะ
ก็คือน้องไมค์วีรพรนะครับก็ซึ่งล่าสุดเนี่ย น้องไมค์เนี่ยได้มีโอกาสได้ร่วมถ่ายทำ MV
กับพี่โดม
กับวง Mummy Daddy ก็คือเป็นศิลปินกับค่าย
อืม
Iconic Record นะฮะก็น้องไมค์เนี่ยดีกรีนี่เป็นนางเอกน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเล่น
ค่ะ
MV เพลงของ Mummy Daddy
ค่ะ
ก็หลายๆคนก็ไปตีความว่าเฮ้ยน้องไมค์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสาวที่เหมือนว่า คุณตอนนี้คุณโดมเนี่ยดูใจอยู่เพราะว่าหลายืๆคนดูแล้วว่าคุณโดมเนี่ย
อ ม
take care เป็นพิเศษเพราะว่าอย่างที่รู้กันภาพขึ้นข้างๆอยู่แล้วน้องไมค์แบบว่าโอ้โห น่ารักมากนะฮะแล้วก็ หลายๆคนก็งงว่าเฮ้ยคุณโดมแอบจะกินเด็กอีกหนึ่งครั้งหรือเปล่านะครับคุณโดมก็ออกมาบอกจริงๆแล้วบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับนะฮะก็น้องไมค์เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นน้องที่มาร่วมงานด้วยกันเฉยๆครับใครที่มาร่วมงานกับโดมด้วยเนี่ยโดมก็เรียกได้ว่าอย่างไงนะเรียกได้ว่าก็
ค่ะ
take care เป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องธรรมดาจริงๆแต่ผมยืนยันเลยว่าไม่มีอะไรทั้งสิ้นแค่พี่น้องที่มาร่วมงานกันเท่านั้นครับนะฮะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าหลายคนบอกว่าหนุ่มโดมเนี่ยเหมือนว่าอาจจะรอ
อืม
สักพักหนึ่ง
ค่ะ
ให้เรื่องนี้มันเงียบๆไปก่อนแล้วค่อยเปิดตัวกับสาวไมค์เดี๋ยวต้องรอติดตามแล้วกันว่าสาวไมค์นะฮะกับคุณโดมปกรณ์ลำสุดท้ายแล้วจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานพี่ร่วมงานหรือว่าจะเป็นหวานใจคนใหม่
อืม ค่ะ
รอติดตามกันครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข่าวของเบสชนิดาภาพงศินพิพัฒน์ค่ะเขาเนี่ยค่ะก็ได้โพสต์ข้อความระบุถึงดาราชายที่มีชื่อย่อตอเต่าลงใน
ครับ
อินสตาแกรมโดยกล่าวถึงเรื่องความเจ้าชู้ไม่รู้จักพอของดาราชายรายนี้ค่ะและพร้อมที่จะบอกหลังไมค์ว่าดาราชายคนนี้เนี่ยเป็นใคร
ครับ โอ้โห
โอ้โห
หลายๆคนตีความเป็นไงฮะ
ค่ะตอเต่า มีใครบ้างอันนี้ก็ไม่รู้เยอะมาก
แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำละครเรื่องนี้อยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ผู้ดีอีสาน
นี่ไง
เขาก็บอกว่ายังไม่จบแค่นี้เพราะว่าคนวงในยังเมาส์กันอีกว่าเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นระหว่างที่สาวเบสเนี่ยนะคะต้องถ่ายละครเรื่องผู้ดีอีสานที่จะ on air ทางช่อง 3 และต้องร่วมงานกับดาราหนุ่มตอเต่าซึ่งหนุ่มคนนี้มีดีกรีเป็นถึงน้องชายพระเอกคนดัง
ครับ นี่ไงหลายๆคนก็น่าจะรู้ก็คือคุณตั้น
นี่ไง
พิเชษชัยผลดี
ค่ะก็เขาก็โพสต์ว่า
นะฮะ
ความเสมอต้นเสมอปลาย คุณจะดีเลวขนาดไหน แต่ขอให้เป็นตัวของตัวเองตั้งแต่แรกจนถึงวันสุดท้าย
ครับ
เบสรับได้นะ ถ้าเขาจะเป็นคนดีหรือไม่ แต่ขอให้แสดงออกตั้งแต่แรก อย่ามาสร้างภาพกับเราเบสจะเกลียดมากคือการโกหก
อืม
เพราะในชีวิตเบสไม่เคยโกหก
ครับ
แต่ก็เจอคนโกหกตลอด แล้วก็อีกหนึ่งอัน
อืม
ขออโหสิกรรมให้กับคุณตอเต่า ขอให้หมดหนี้กรรมซึ่งกันและกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ครับ
จะแผ่เมตตาให้นะคะ
โอ้โห
โอ้โห
รู้สึกว่าน่าจะแบบว่าน่าจะที่นะโดน
นะ
คือเขาน่าจะหวังเยอะกับหนุ่มตอเต่าคนนี้เพราะว่า
ค่ะ ใช่
ดูจากฟังคำพูดแล้วแบบว่าโอ้โห
คงจะแบบเฮ้ยหวังไว้สูงอะไรอย่างเงี้ย้เนาะ
แล วหนุ่มตอเต่าแบบว่าภาพลักษณ์น่าจะดีแบบดีมากแต่สุดท้ายแล้วเขาอาจจะมารู้อะไรทีหลังว่ามันแบบโอ้โหมันไม่ดีอะไรแบบนี้ฮะต้องอ่ะถ้ารอเจอตัวอย่างอ่ะคุณเบสนะฮะรวมไปถึงคุณตั้นหนุ่มตอเต่าเนี่ยน่าจะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เคลียร์
ค่ะ
ประเด็นนี้ว่าสรุปแล้วมันออกมายังไงมันจบแบบไหนมันเริ่มแบบไหน
มันเริ่มได้ยังไงแล้วทำไมตอนจบถึงเป็นแบบนี้
เพราะอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วคนเราถ้าคบกันเขาบอกว่าถ้าเลวมาก่อนเนี่ยโอเค
ค่ะ เออ
เลวมาเลย
แล้วก็มาดีตอนเนี้ย ได้ไม่เป็นไร
คือเลวเนี่ยก็คือเลวสม่ำเสมอไงแต่พอมาดีแล้วปุ๊บแล้วพอมาเลว
อืม เออ
อ้าวแล้วมัน
เพราะฉะนั้นถ้าจะเลวแล้วก็เลวเลยเออ
คือเขาถ้าเขารับได้อย่างที่คุณเบสบอกเขาก็คือถ้าเขารักหรือว่าเขารับได้เนี่ยเขาก็โอเคแต่สมัยที่เขาเกลียดที่สุดผู้หญิงคือเกลียดการโกหก
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่เพราะว่าเขาก็ไม่เคยคนเราถ้าไม่เคยโกหกเนี่ยก็มักจะไม่ชอบใครที่โกหกแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าเขาจะเจอคนโกหกเนี่ย
อืม ค่ะ
บ่อยมาก
และที่เด็ดกว่านั้นพี่เต้ย คนเจ้าชู้ที่ไม่รู้จักพอไม่ขออยู่ร่วมโลก แต่ว่ายังคงต้องร่วมงานต่อไปแล้วก็เฮ้อ
นี่ไงมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
เออ มีอีกเยอะเลยอ่ะ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
เออแล้วเขาก็บอกว่าไม่คิดไม่ฝันจะเจอผู้ชายที่สุดแสนจะจุดจุดจุดใครอยากรู้แฉหลังไมค์คนในวงการอักษรย่อตอเต่านับถือเลยคำว่าขอโทษไม่ได้หมายความว่าจะช่วยให้คลี่คลายปัญหาได้ทุกเรื่อง แต่แสดงถึงการทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่สิ้นสุดต่างหาก ลงท้ายด้วยเบสชนิดาภา
นี่
นี่
น่าจะเจอบทเรียน
ค่ะ
ราคาแพง
อืม
มาเดี๋ยวรอถ้าเจอคุณเบสหรือว่าหนุ่มตอเนี่ยไม่รู้ว่าตอไหนบ้างอะน้องพระเอก
อืม ต่อเยอะเหลือเกิน
คิดว่ามีใครบ้างที่เป็นน้องพระเอกที่ดังๆก็น่าจะมีคนเดียวคือคุณตั้น
ไม่รู้อ่ะ ก็ ตั้นน้องพี่ติ๊ก
พิเชษชัยผลดีหรือว่าคุณเต้เปล่าเนาะ
นี่พุตเตอร์เอ็น
ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเราเจอหนุ่มนะทั้งสาวเบสและหนุ่มตั้นเนี่ยเจอกันนะเดี๋ยวจะอัปเดตมาแล้วกันว่าสรุปแล้วเรื่องราวนี้มันยังไงเพราะว่า
ค่ะ อืม
ฟังเรารู้สึกว่าเขาต้องอะไรมัน
ใช่เขาต้องแบบอะไรกันเยอะแน่เลยอ่ะใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องนะอ่ะมากันที่กันอีกหนึ่งหนุ่มแล้วกันครับสำหรับหนุ่มเล็กฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์นะฮะที่ล่าสุดครับหลังจากที่หลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าคุณฮิวโก้เนี่ย
ค่ะ อืม
ไปออกเทปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ล่าสุดครับมีเรียกได้ว่าโดนฟ้อง
ค่ะ
กับชื่อฮิวโก้นี่แหละซึ่งมันไปชื่อเนี่ยดันไปคล้ายกับนักร้องจากผับเล็กๆ
อืม
ที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ซึ่งนักร้องคนนี้เขาจดลิขสิทธิ์ชื่อว่าฮิวโก้ไว้ก่อนแล้วพอคุณฮิวโก้ไปออกเทปที่นู่นก็เหมือนกับว่าคือเขาจดไปแล้วว่าเป็นชื่อของเขา
ค่ะ
เขาก็เลยว่าอ่ะงั้นโอเคงั้นก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วได้บอกคุณแม่เขาได้บอกได้พูดคุยกับคุณแม่เขาเขาบอกจริงๆแล้ว ถ้าไม่โดนฟ้องเนี่ยแสดงว่าคุณยังไม่ถึงไหนในวงการเพลงของเมืองนอกคือถ้าคุณไม่ดังเนี่ย
อืม
ก็ไม่มีใครสนใจคุณแต่นี่นะเวลาคุณดังและที่สำคัญได้อยู่กับค่าย
ค่ะ
JC
อืม
โอ้เรียกได้ว่าฮิวโก้นี่คือไม่ธรรมดาครับแล้วก็แม่บอกว่าก็ดีแล้วลูกแม่ก็หัวเราะนะฮะแล้วก็
อืม
เราเนี่ยยังใช้ชื่อฮิวโก้ต่อไปและเราดังกว่า
เนอ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ย ขึ้นศาลกัน
ค่ะ
เรียกเงินทั้งหมด 500,000 เหรียญ
เปรียบเป็นเงินไทยแล้วเท่าไหร่อ่ะ
เท่ากับ 15 ล้านบาท
อ๋อเยอะมาก
ฮิวโก้บอกว่า ชีวิตนี้ครับผมยังไม่เคยทำเงินได้ถึงขนาดนั้นเลยนะฮะซึ่งศาลเนี่ยก็ได้พิจารณาฮะและบอกว่าเราสามารถที่จะใช้ชื่อฮิวโก้ต่อไปได้
<laughs> ค่ะ อืม
นะฮะแต่ว่าต้องจ่ายเงินเขาเนี่ยเพราะ
15 ล้าน
ไม่ใช่โหถ่ายขนาดนั้นเขาจะจ่ายทำไมล่ะก็ไม่ถึงขนาดนั้นก็ถือว่าก็น่าจะไกล่เกลี่ยอะไรกันได้นะสุดท้ายแล้วก็เหลือก็1,500,000
ค่ะ
บาท
อืม
เฮ้ยแต่มันก็ไม่ใช่
ก็เยอะอยู่นะ
ก็ไม่น้อยนะฮะซึ่งก็บอกว่าก็ได้แต่ทางหวังครับว่าทางค่ายเนี่ยจะออกเงินให้ก่อนนะฮะถ้าไม่ออกให้เราก็จะไม่ไปนะฮะเพราะว่าเขาฟ้องร้องไปยังทางค่ายก็คือทางคุณ JC
ค่ะ <laughs> อืม
เชื่ออยู่แล้วว่าทางค่ายก็น่าจะเคลียร์กันแล้วจบเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ คือมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันใหญ่โตมากๆเพราะชื่อฝรั่งหรือชื่อ
ค่ะ
มันก็
มันก็คล้ายๆกันอยู่แล้วปะ
จริงๆแต่ไอ้นักร้องผับนี่มันก็ตลกดีนะบอกว่าน่าจะหากินกับคนที่แบบว่าคนที่มีชื่อเสียงอะ
อืม
แล้วยูโก้เรื่องอยู่กับค่าย JC
ก็ดัง
เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันดังอะไรแบบนี้นะแล้วก็ที่สำคัญครับหลายๆคนถามถึงเรื่องของอัลบั้มใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดกับค่าย Roc Nation ก็คือกับค่ายของ JC เนี่ยก็ล่าสุดก็อัลบั้มใหม่จะดึงคุณเจมณฑลจิรา
อืม
มาเป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ด้วยเพราะว่าเขาเก่งเท่ากับฝรั่งเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็อย่างที่รู้กันคุณเจมณฑลเคยไปร่วมงานกับคุณว่ากับวง Slot Machine
อืม
ก็โอ้โหดนตรีเจ๋งมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ส่วนอนาคตครับจะอยู่ที่เมืองไทยหรือว่าที่ต่างประเทศขึ้นอยู่กับอัลบั้มชุดนี้ที่กำลังจะออกมา
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันดัง หรือว่ามันประสบความสำเร็จเขาก็ยังจะทำต่อไปแต่ว่าถ้ามันอยู่ในระดับมีคนพอรู้จักบ้าง แล้วก็ผมคงไม่อยู่แล้วที่เมืองนอกก็คือน่าจะกลับมาที่เมืองไทยหรือว่าอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับส่วนชีวิตครอบครัวฮะน้องฮาร์เปอร์นะฮะเขาบอกจริงๆแล้วตอนนี้ก็ถามว่าติดมากไหมเขาบอกว่าถ้าสมมติถ้าอยู่บ้านว่างนะก็จะแทบไม่ออกไปไหนเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนว่าค่อนข้างต่างจากตอนที่วัยรุ่นเพราะว่าตอนวัยรุ่นนี่เขาเฮี้ยบแบบโอ้โห
อืม อืม ค่ะ
คือว่าตัวพ่ออยู่เหมือนกันคุณฮิวโก้เขาบอกว่าจริงๆแล้วชีวิตในสังคมครับก็ถือว่าหมดหายไปเลยคือเวลาที่ไม่มีงานแกก็อยู่กับน้องฮาร์เปอร์
อืม ค่ะ
อย่างเดียวเลยครับก็บอกว่านึกไม่ออกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาไปไหนมาบ้าง
อืม
แบบว่าชีวิตค่อนข้างต่างกันเยอะ
พอมีชีวิตครอบครัวมีลูกเราก็เลยแบบเปลี่ยนไปอะไรอย่างงี้
ถูกต้องครับแล้วก็ที่สำคัญปีหน้าครับฮาร์เปอร์เนี่ยกำลังจะเข้าเรียนแล้วด้วยนะฮะแล้วก็คงให้เรียนที่จิตรลดาเหมือนผม
อ
ก็ถือืว่าแบบว่าน่ารักน่ารักกันไปนะครับแล้วก็ตอนแรกครับคุณฮิวโก้ว่าวางเนี่ยอยากให้เป็นทนายความ
ม ค่ะ อืม
โอ้โหอีกตัวกระเปียกอยู่เลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีอีกคนนึงเขาบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็กับฮาน่าเนี่ยยุ่งมากๆเลยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปละกันนะครับอ่ะปิดท้ายกับข่าวน้องเบลฮะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะข่าวของคุณแม็กซีนอินทิพรกับหนุ่มเป้สเลอเขาบอกว่าแม็กซีนรับควงเป้ทานข้าวรู้จัก4
ครับ
ปีแล้วยันแค่เพื่อนแต่ไม่พัฒนาสัมพันธ์แล้วก็เมินด้วยว่าคนเนี่ยจับคู่ให้ไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวเขาก็บอกว่าไม่รู้จะเป็นหวานใจคนใหม่ของหนุ่มเป้อารักษ์หรือเปล่าสำหรับสาวแม็กซีนอินทิพรแต้มสุขินเพราะว่าล่าสุดนะคะมีคนเห็นเจ้าตัวดอดไปนั่งกินข้าวด้วยกันงานนี้ค่ะสาวแม็กซีนก็เลยชี้แจงว่าหัวใจตอนนี้ปกติดีค่ะ
ครับ ครับ
กับพี่เป้เนี่ยก็นานแล้วเราเป็นเพื่อนกัน
ครับรู้จักกันนานแล้ว
เป็น รู้จักกันนานแล้วด้วยประมาณ 4-5 ปีแล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมตัวพี่เป้เองก็ไม่ได้มาจีบเลยแล้วก็เราเนี่ยไม่มีการนัดเจออะไรใดๆทั้งสิ้นเรื่องที่โดนจับคู่เนี่ยก็ไม่ซีเรียสด้วยสำหรับโอกาสพัฒนานั้นก็ถ้าจะพัฒนาก็คงพัฒนานานไปแล้วค่ะแล้วถามว่าตรงสเปคไหมเขาบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นคนไม่มีสเปค
ครับ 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 เฮ้ยแต่จริงๆหน้าเขาคล้ายอยู่หน้าเขาน่ารักมากนะน้องแม็กซีนนะเดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปเพราะอย่างที่รู้กันคุณเป้ก็มีข่าวอยู่อะไรนะเป้มินชินพอสนั่นแหละ
ค่ะ เหมือนซีรีส์เลยอะพี่เต้ยเป้ชินมินพอส
<laughs> อ่ะ มีแม็กซีนเข้ามาอีกคนหนึ่ง
เป็นห้า
5คนอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปแล้วกันว่า
ค่ะ
ทั้งเป้มินซินพอสแม็กซีนอะไรต่างๆนานาเนี่ยอ่ะแล้วก็เราถ้ามีข่าว
พอ งงวะ ค่ะ
เราจะนำมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับติชมรายการกันได้ไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.intv.co.th ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ